อธิษฐานอย่างไรเมื่อคุณรู้สึก 8 บทความจากพระธรรมสดุดี ที่จะปลอบประโลมจิตใจและความคิดของคุณ จากพันธกิจมานาประจำวัน อธิษฐานอย่างไรเมื่อรู้สึกถูกทรยศ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 7 หนุนใจเราว่า จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย แม้ว่าพระเจ้าทรงรับรู้ทุกปัญหาของเรา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าปัญหาของเราจะหมดไป พระธรรม 1 เปโตรเป็นจดหมายที่เขียนถึงคริสตจักรที่อยู่ในการข่มเหง เปโตรเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อหนุนใจบรรดาผู้เชื่อให้รักษาความเชื่อในพระคริสต์ และยึดมั่นความสัตย์ซื่อในชีวิตต่อไป การถูกข่มเหงอาจเป็นความกังวลหลักที่เปโตรมีอยู่ในใจเมื่อเขาเขียนว่า ศัตรูของท่าน คือมารวนเวียนอยู่รอบๆ ดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ มารโจมตีและกัดกิน christian ได้อย่างไร โดยทั่วไปแล้วมารทำงานผ่านผู้คนที่เป็นศัตรูของเรา เป็นไปได้ว่า 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 7 และ 8 เขียนขึ้นโดยมีสดุดี 55 อยู่เบื้องหลัง ดาวิดเขียนสดุดีบทนี้ขณะที่เขาถูกห้อมล้อมด้วยการทำลาย เช่นเดียวกับคนอธรรมที่เดินบนกำแพงรอบนครอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ถึงอย่างนั้น ดาวิดกลับเขียนไว้ตอนท้ายของสดุดีบทนี้ว่า จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน สดุดี 55 เริ่มต้นที่ดาวิดกำลังระบายความในใจกับพระเจ้า เขาร่ำไห้ออกมาว่า จิตใจของข้าพระองค์ระทมอยู่ในข้าพระองค์ เขาอยากมีปีกอย่างนกพิราบ จะได้บินหนีไปจากศัตรูและอยู่สงบ นกพิราบมักทำรังในรอยแยกตามหน้าผาสูงเหนือพื้นดิน ที่นั่นพวกมันจะปลอดภัยจากผู้ล่า พระเยซูทรงเตือนว่าเราจะถูกข่มเหง ดังนั้นเราจึงไม่ควรแปลกใจเมื่อศัตรูของพระคริสต์จู่โจมเรา อย่างไรก็ตามเราคงจะประหลาดใจและเจ็บปวด เมื่อบางคนที่อ้างตัวเป็นพี่น้อง christian หักหลังเรา บางคนที่นมัสการอยู่ข้างคุณ ในวันอาทิตย์ กลับวางแผนทำลายคุณในวันจันทร์ นั่นคือสถานการณ์ของดาวิด ดาวิดเขียนว่า แต่เป็นท่าน เป็นมิตรรู้จักมักคุ้นกับข้าพเจ้า เราเคยสนทนาปราศัยกันอย่างชื่นใจ เราไม่รู้ว่าดาวิดหมายถึงใคร บางคนคิดว่าอาจเป็นอาหิโธเฟล ที่ปรึกษาของดาวิด ผู้ซึ่งภายหลังเข้าร่วมกับอับซาโลม บุตรชายของดาวิด ในการก่อกบฏต่อต้านเขา เราจะทำอย่างไรเมื่อศัตรูจู่โจมเราอย่างไม่เป็นธรรม ดาวิดและเปโตรพูดเป็นเสียงเดียวกัน ดาวิดหันมาหาพระเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือ แม้ดาวิดเป็นนักรบที่เก่งกาจ แต่เขาไม่ได้จับดาบขึ้นต่อสู้ด้วยตัวเอง เขากลับเชื่อวางใจว่าพระเจ้าจะทรงนำมาซึ่งความยุติธรรม ดาวิดเชื่อว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะทรงเหวี่ยงเขาลงสู่ปากแดนพินาศ ในทำนองเดียวกัน เปโตรหนุนใจคริสตจักรที่เขาดูแลว่า อย่าทำการร้ายตอบแทนการร้าย อย่าด่าตอบการด่า หากคุณเคยได้รับความอยุติธรรม คุณก็สามารถเข้าใจดาวิดได้ เขาอยู่ในความกดดันอย่างต่อเนื่องและต้องการจะหนีไป ดาวิดอาจเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร แต่เขาก็เป็นเพียงมนุษย์เช่นเดียวกับคุณและผม การเชื่อวางใจในพระเจ้าของดาวิดไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดของเขาหมดไป แต่เขารู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงดูแลเขา พระองค์จะทรงช่วยเขาให้รักษาความสัตย์ซื่อไว้ได้ เราเองก็สามารถมีความมั่นใจเช่นเดียวกันนี้ เมื่อเราละความเจ็บปวดของเราไว้กับพระองค์ อะไรที่รบกวนจิตใจของคุณอยู่ในเวลานี้ ยิ่งคุณมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมาก ความเจ็บปวดจากการทรยศนั้นก็ยิ่งบาดลึก สดุดีบทนี้ช่วยให้คุณจัดการกับความเจ็บปวดในวิถีทางที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ข้าพระองค์ยอมแพ้ความทุกข์ยากลำบากแล้ว ข้าพระองค์บ้าไปเพราะเสียงของศัตรู สดุดีบทที่ 55 ข้อที่ 2 และ 3 หากคุณมีภาระใจในการรับใช้พระเจ้า สามารถมีส่วนร่วมกับพันธกิจมานาประจำวัน ผ่านการอธิษฐานเผื่อและถวาย หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเราได้ที่ LINE @thaiodb